สวัสดีครับพบกันเช่นเคยกับผมลิกอร์MD วันนี้ตามคำเรียกร้องครับผม มารีวิวการ ใช้งานและโหมดต่างๆของเจ้า GARRETT AT PRO ครับ มาดูโหมดการทำงานคร่าวๆกันครับผม ครับผมวิธีแรกนะผมวิธีเปิดเครื่อง นี่วิธีเปิดเครื่องกดแช่ไว้สังเกตหน้าจอนะครับผม นี่ด้านขวามือนี่เป็นหน่วยความลึกบอกความลึก อันนี้หมายถึงโหมด ต่างๆ ตรงนี้เป็นค่ายดี ตรงนี้ตรงกลางเป็นค่ายดีครับผมอันนี้เป็นเซนส์ความรู้สึกมัน ลึกไม่ลึกขึ้นอยู่กับเซนส์ตัวกลาง แล้วก็ค่าข้างบน เป็นแถบไอคอนต่างๆไว้ตัดเหล็กตัดโลหะต่างๆครับผมวิธีเลื่อนโหมด นี่ครับผม ตัวเปิดปิดเหมือนเดิมวิธีเลื่อนโหมด จะมี Pro สังเกตด้านบน มองเห็นไหม ด้านบนจะมี Pro มี custom มี coil มี zero นี่เลื่อนไปพอเลื่อนไปก็เป็น standard custom coil zero เหมือนเดิมนี่เลื่อนโหมด แล้วก็ ปรับความรู้สึกนี่สังเกตไอคอนตรงนี้สังเกตดู นี่เลื่อน ความรู้สึกเปิดหมด ลดลงมา ลืมบอกอันนี้ไปอันนี้เป็นถ่าน โอเคเป็นความรู้สึก แล้วก็ ต่อไปเป็นวิธีตัดโลหะชนิดต่างๆนี่เลื่อนตัดไอคอนทางข้างบนเลย นี่เลื่อนตัดได้เลย ตัดสมมติเราจะตัดตัวนี้ทิ้งไปเราก็ตัดไปนี่ตัดทิ้งไปตัดได้เลย แล้วก็ถ้ายกเลิกการตัดตัวเดิมเลยเลื่อนมาตัวเดิม แล้วก็โหมดเป็นปุ่ม Iron Audio อันนี้หมายถึงนี่สังเกตตัวนี้กดเสร็จปั๊บ จะเป็นอย่างเงี้ยนี่ Iron Audio ไว้ตรวจสอบเสียงสนิม เช่นเหล็กฝาเบียร์เหล็กหนาๆ Iron กด Iron Audio ใช้งานได้เลย แล้วก็ปุ่ม Pinpoint ปุ่ม Pinpoint ไว้สำหรับหา พิกัดจุดของในหลุม อันนี้ปุ่มตัดนี่ก็อีกปุ่มหนึ่งเป็นปุ่มกาว balance วิธีทำงานของกาว balance ก็คือกดแช่และปั๊มดิน กดแช่แล้วก็ปั๊มดินนี่ปั๊มดินจนเลข ID นิ่ง โอเควิธีการเปลี่ยนถ่านนะผมนี่หมุนไป หมุนแล้วดึงออกมา อ๋อ อันนี้เขา พันนี่หมุนแล้วครับผมแล้วดึงออกมา หมุนแล้วดึงออกมาครับ ก็ใส่กลับไป นี่แล้วก็ปิด หมุนได้เลยโอลิงตรงนี้อย่าลืมทาวัสลินนะครับผมเพราะว่า มันจะช่วยกันน้ำได้เยอะเลย นี่ด้านล่างอันนี้เป็น ที่ใส่หูฟัง ของเขาอันนี้ใส่จานข้างล่าง ตอนประกอบนะผมพยายามพัน ตอนประกอบพยายามพันสายให้ดีเพราะว่าเนี่ยตัวเนี้ยถ้าจาน กับสายเนี่ยมาเข้าใกล้กันอย่างเงี้ยห้อยมาเนี่ยจะทำให้เครื่องกวน เคยมีเคสลูกค้าโทรมาถามว่าเฮ้ย ทำไมเครื่องกวนจังสุดท้ายลูกค้าเอาสายเนี่ย มาห้อยมาโดนจานทำให้เครื่องกวน โอเคครับผมจบกันไปแล้วนะครับผมวิธีการใช้งานคร่าวๆของเจ้า GARRETT AT Pro เพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรต่างๆนะครับผมทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์เลยครับผม แล้วก็ ขอฝากกลุ่มสมาคมเครื่องตรวจโลหะ Thailand นะครับผม มีทั้งมือใหม่ มือสมัครเล่นมือใหม่ มือเก๋าต่างๆความรู้แชร์ประสบการณ์และขายเครื่องตรวจ แล้วก็เพื่อนๆที่ติดตามทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อนๆที่ติดตามทาง YouTube กดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลิกอร์MD ด้วยนะครับผม วันนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ
ร้านลิกอร์MD จำหน่ายเครื่องตรวจโลหะ และอุปกรณ์ล่าสมบัติ โทร 085 654 3287